สวัสดีครับ ก็เรามาต่อกันที่ อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ Essentials ของความคิดผู้ประกอบการครับ โดยผมนายกรกฎทองชัยครับ หนึ่ง Passion First เป็นเรื่องปกติที่จะเลือกธุรกิจที่จะเปิดตัวโดยพิจ-พิจารณาจากความต้องการของตลาด และจุดแข็งที่คุณมี อย่างไรก็ตาม ผู้ประกอบการที่มีแนวคิดแบบ Passion First มีแนวทางที่แตกต่างออกไป พวกเขาพยายามค้นหาสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาจริงๆ สิ่งที่พวกเขาหลงใหล และจัดระเบียบธุรกิจของพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นครับ ข้อที่สอง ทุกอย่างเป็นไปได้ ผู้ประกอบการที่ยอมรับแนวคิดนี้เชื่อว่าพวกเขาสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดาได้ พวกเขาเข้าใจว่าทุกสิ่งที่มีอยู่เป็นเพียงความคิด จนกระทั่งมีคนเข้ามาซึ่งเชื่อว่าเป็นไปได้และทำให้มันเป็นจริง การยอมรับกรอบความคิดนี้หมายความว่าคุณเต็มใจที่จะปล่อยวางความคิดที่จำกัด ลองทำสิ่งใหม่ๆ พบปะผู้คนใหม่ๆ และขยายตัวเองให้เหนือกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีคุณสมบัติหรือพร้อมที่จะทำ ข้อที่สาม รับผิดชอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณอยู่เสมอ และเป็นการง่ายที่จะตำหนิผู้อื่น และหาข้อแก้ตัวสำหรับสถานการณ์ของคุณในชีวิต อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกรอบความคิดที่ต้องรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตระหนักดีว่าพวกเขามีอำนาจในการเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไรในทุกสถานการณ์ครับ ข้อที่สี่ เราเชื่อมต่อกัน หลายคนทนุถนอมความเป็นอิสระและความสามารถในการบรรลุเป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดใช้แนวทางที่แตกต่างออกไป พวกเขาน้อมรับกรอบความคิด We are connected โดยเชื่อว่าหากพวกเขาสามารถบรรลุความฝันได้โดยลำ โดยลำพังได้ ห้า Like to give เราอยู่ในสังคมที่เอื้ออาทร ผู้คนจำนวนมาก อาสาสละเวลาและทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือพวกเขา เมื่อพวกเขามีรายได้มากขึ้น พวกเขามักจะให้มากขึ้น นี่มักจะเรียกว่าการให้กลับ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องชี้ให้เห็นว่าผู้ที่ประสบประสบความสำเร็จเป็นพิเศษนั้นแตกต่างออกไปครับ หก ทัศนคติของความกตัญญู พวกเราส่วนใหญ่เข้าใจถึงความสำคัญของการรู้สึกขอบคุณ น่าเสียดาย ที่คนส่วนใหญ่ยังมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่พวกเขาไม่มี มากกว่าที่จะสนใจในสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จ และกำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน ผู้ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ใช้ทัศนคติแห่งการกตัญญูกตเวที ซึ่งช่วยให้พวกเขาตระหนักถึงข้อดีในทุกประสบการณ์ และใช้เวลาทุกวันเพื่อขอบคุณสำหรับสิ่งที่พวกเขามี เจ็ด The time is now บางทีคุณอาจเคยได้ยินสำนวนที่ว่าสิ่งดีๆ จะมาหาผู้ที่รอคอย บรรดาผู้ที่ยอมรับความคิด The time is now ตระหนักดีว่าพลังทั้งหมดของพวกเขามีอยู่ในขณะนี้ พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีต และอนาคตไม่ให้เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องลงมือทำปัจจุบันอย่างมีจุดหมายครับ การเรียนรู้ความคิดของผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถเปิดหูเปิดตาได้ แต่การใช้ชีวิตตามแนวคิดเหล่านี้เปลี่ยนชีวิตได้ แนวความคิดที่ได้สรุปไว้ข้างต้น อาจดูเหมือนสามัญสำนึก แต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่แนวปฏิบัติทั่วไป ค้นหาวิธีที่จะมีส่วนร่วมและกระตุ้นแนวความคิดความสำเร็จเหล่านี้ และคุณสามารถเปลี่ยนธุรกิจของคุณให้เป็นสิ่งที่พิเศษที่แท้จริงได้ครับ ขอบคุณมากครับ